สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ไปไหนละพิมพ์อยู่แต่อยู่ในห้องนี่แหละ ดู อยู่กับช่างตลอด ค่ะ จะเสร็จเสร็จแล้วค่ะฝ้าพิมพ์ เสร็จแล้ว กันดิเหลือเคลียร์พื้นเคลียร์อะไร ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู ให้ดูค่ะให้ดู
ยาคือเป็นจังซี่เตี้ย
ก็อยู่กับช่าง <laughs> อยู่อยู่อยู่กับช่างเดี๋ยว
มันเริ่มรัดแสงมาใส่กล่องเฉย
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะว่าพิมพ์หายไปไหน
ยาคือเป็นจังซี่
ค่ะ ช่างช่างบ่นอยู่ว่ามันทำยากเป็นบ้านไม้
บ่อยากกับบ่ฮู้บ่จริง
<laughs> ค่ะ <laughs> มอมแมมเลยช่าง <laughs> มอมแมมเลย เนี่ยค่ะฝ้า เป็นไงคะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
อ่า เพื่อนๆคุณผู้ชม ฝ้า เสร็จเรียบร้อย <laughs> ช่าง ช่างไม้นะคะ แต่ว่าโดนบังคับให้มาทำฝ้าค่ะ <laughs> น้องชายค่ะกับพี่ชายแต่เขาก็ เคยเขาก็ไปเรื่อยๆแหละไปทำงานไม้งานฝ้าก็บางทีก็ ก็ไปช่วยเพื่อนทำฝ้าอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่างานนี้เป็นงานแรกที่ว่ารับ รับทำฝ้าเดี่ยวๆ <laughs> โดนบังคับค่ะ อ่าเฉพาะกิจ เฉพาะกิจงานงานนี้ โดยตรง พิมก็ว่าโอเคนะ พิมก็ว่าโอเค นั่นค่ะ บ้านพิมมันเป็นบ้านไม้เนาะ ทาสีทาอะไรแล้วมันมันก็โอเคอยู่บ้านมันก็ มีอายุนานแล้วเนาะตั้ง เท่าไหร่อ่ะสี่สิบกว่าปีนะ บ้านหลังเนี้ย
สี่สิบจังเลย
อ่า ทาสงทาสีขึ้นก็ ก็อยู่ได้แล้วแหละ เมื่อก่อนมันมันก็ มันก็พออยู่ได้ก็อยู่ไปเนาะก็ไม่ค่อยจะได้อยู่บ้านหอบกระเป๋า อ่า วิ่งหา ทำงานมันนี่มันนี่อยู่นี่ มันนี่มันก็ไม่อยู่ด้วยสักที อ่าพอโควิดมารีบมาใช้มันเลยมันนี่กลัวกลัวว่าไอ้โควิดมันจะจะ เอาหนูกลับบ้านเก่าก่อนหนูกลัวหนูไม่ได้ใช้ตังค์หนูหนูเลยต้องรีบทำเลย
พัดแก่น้ำก่อน
อืม พิมจะเป็นคนชอบบ้านไม้เป็นพิเศษนะคะ
พัดแล้วยังกวาดกวาดออกมา ไปนี่ก่อนว่าต้องนี่มัน
อืม จริงๆพ่อกับแม่ว่าจะรื้อทำทำบ้านสมัยใหม่เป็นเป็นชายปูนซีเมนต์แกบอกว่าบ้าน
สบายตีนเวอร์
บ้านสมัยใหม่แกชอบแกว่ามันสวยแต่ว่า พี่ไม่ให้ทำพิมพ์ทำบ้านไม้นี่แหละพิมพ์ชอบอนุรักษ์ค่ะ อ่าใครจะว่ายังไงก็ช่างชอบบ้านไม้
เพราะมันมี
แต่ว่าพื้นพื้นแต่ดูไม่ได้อยู่ <laughs> แต่พี่เขาจะเคลียร์ให้อยู่ ช่วยกันดูแหละเดี๋ยวก็จะ ถูๆเดี๋ยวสงสัยไอ้ เคลียร์พื้นบ้านเสร็จอะ อ่าต้องทำให้มันสวยกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวหา สีมา ขัดงวงขัดเงาโอ้ งาน งานบ้านพิมพ์ก็ เยอะแยะ ค่ะ ก็ก็ให้ดูเป็นคลิปคั่นเวลาก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าพิมพ์ไม่ค่อยจะได้ออกไปทำทำคลิปอ่าข้างนอกนะคะ พิมพ์ก็อยู่อย่างนี้อยู่กับพี่บางทีเขาเรียกเนาะพี่เขาเรียกซื้อโน่นซื้อนี่ใช่ไหมล่ะ พิมพ์ก็ต้องอยู่ ต้องอยู่ดู ดูแลช่างอะค่ะ <laughs> น้องใจ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะ อ่า ก็ ให้ดูกันพอ หอมปากหอมคอพอว่า <laughs> พอพอให้ไม่คิดถึงนะคะ ว่าพิมพ์หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ก็อยู่อย่างนี้แหละ อ่า อยู่ อยู่กับช่างเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ